สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ นายกคนต่อไปคือใครดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ โหนฟันธงลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไรกับคำถามที่ว่านายกคนต่อไปคือใครโดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมืองหลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายนตอบคำถามนายก ผ่านทางรายการสามแซ่บ นายกคนต่อไปคือใครมีการเปลี่ยนนายกใหม่นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดีใครมาเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจการกินการใช้การลงทุนดีเปิดดวงประเทศเปิดดวงเมืองต้องเลิกป่วยใจคิดหาธรรมอย่าหมดแรงอ่อนกำลังอย่าจมกับสิ่งเดิมๆวันที่ดาวพฤหัสย้ายสามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์เช่นวัดไตรมิตรวัดไก่เตี้ยวัดเจ้าอามไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธรดวงชะตาโลกเปิดแล้วเรื่องของภัยพิบัติความแปรปรวนเรื่องของอากาศมีแน่นอนเพราะราหูทับชะตาท็อปนิวข่าบ้าน หมอนิดเปิดดวงทำนายพิธาธนาธรยิ่งกดยิ่งโตพรรคลุงป้อมแตกลุงตู่ดวงไม่ดี ประชาธิปัตย์ฝืนยาก จากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งโพสต์ได้อย่างน่าสนใจทำเอาผู้คนต้องมาหาดูคลิปกันบ้างเลย ลองเปิดไปดูท็อปนิวส์เล่นๆเขาให้หมอนิด หมอดูมาทำนายดวงทิมพิธาหมอดูบอกว่า ยิ่งกดพรรคก้าวไกลยิ่งโต ยิ่งถ้าไปยุบพรรคเล่นงานพิธายังไงก้าวไกลก็จะได้อีกเพราะดวงเขาเป็นแบบนั้น รวมถึงดวงธนาธรด้วย พิธีกรถึงขั้นไปไม่เป็นเลย ด้านชาวเน็ตก็วิจารณ์กันสนุกเลยอย่างเช่น เมนว่าเรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะแต่พอหมอดูอย่างพูดแบบนี้ไม่รู้จะหวังอะไรได้เขาไม่ทำนะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ได้บอกแค่เรื่องของดวงนะแต่หมอนิดยังชมวิธีการหาเสียง ด้วยการใช้ QR code ด้วยฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แล้วปิดท้ายพิธีกรต้องมาให้กำลังใจคนดูก็เขาพูดตามดวงอะนะฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อุตส่าห์ให้หมอดูมาน่ะ หวังว่าจะปลอบใจคน แต่เป็นหดหู่กว่าเดิมนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอีท็อปนิวน่ะคือเหมือนเจ็บแต่หมอไม่รับรักษาพอไปอีกโรงพยาบาลเขาก็ไล่ให้ไปที่อื่นชีวิตบัดซบมากไม่มีที่ลง ถัดมาคอมเมนต์ว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชิญหมอดูมาอีก เพราะจะเป็นเราเองที่เจ็บฮ่าฮ่าฮ่าที่จริงแล้วน่ะหมอคือส้มแต่ออกตัวแรงไม่ได้วันชัยทำนายอิทธิพลดวงดาวทำอำนาจเก่าแตกทับเกิดอำนาจใหม่ประชาชนผงาด นายวันชัยสอนสิริโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เพื่อทำนายถึงอนาคตการเมืองไทยหลังจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวที่มีอิทธิพลทางโหราศาสตร์ว่า จะเกิดสึนามิทางการเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่จะได้เห็นโฉมหน้าใหม่ทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม นายวันชัยระบุว่า วันที่ 19 เมษายนช่วงดึกดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองในตำแหน่งราชาโชคสถิตอยู่1ปี ต่อแต่นั้น 17 ตุลาคมปีเดียวกันเวลา 6:22 น.ดาวราหูเคลื่อนย้ายออกจากราศีเมษอันเป็นดวงเมืองมาอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นอริอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลบ เมื่ออริมาเจอกับราหูเลยกลายเป็นเรื่องที่เป็นคุณเป็นบวกกับประเทศ สถิตอยู่ถึง2 ปีครึ่งเมื่อพิจารณากันลึกๆแบบสุดๆโหรท่านว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจของประชาชนอำนาจใหม่คนใหม่จะเกิดขึ้นส่วนคนเก่าจะสูญสิ้นแตกทับ ติ๊กกลิ่นสีเจาะ3ลายเซ็น ลุงตู่ลุงป้อมเสี่ยหนูใครได้เป็นนายก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในวงการบันเทิงแถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกลิ่นสีหรือชาญณรงค์ขันถี่เท้าล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่นงานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีช่อง 8 เลยขอเชิญมาเปิดใจที่มาของการดูดวง พร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังเลือกตั้งปี 66 ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางคนนี้น่ะจะใหญ่โตไหม ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับคำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้ล่ะติ๊กตอบว่า เขาเกิด 26 กรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้น เส้นเป็นตัวสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวตั้งกับแนวนอน คำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่21มีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเขียนปอป่าโยกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานเมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้ คำถามถัดมาอ๋อเหรอ ลายเซ็นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมติ๊กตอบว่าอย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอาทิตย์แตกกับสามขัดแย้งเวลาจะพูดก็จะแบบไม่เคยเห็นเหรอ เคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไงคำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกครั้งไหมติ๊กตอบว่าน่าสนใจ แต่มีคนนึงน่ะเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษรหัสหมายเลข13 พิธีกรถามว่ารหัสหมายเลข13ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งเหรอติ๊กตอบว่าผมก็บอกไว้เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคนก็แล้วกันลุงป้อม ติ๊กตอบว่าลุงป้อมน่ะเกิดวันที่11วันเสาร์เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัยคำถามถัดมา ตกลงลุงป้อมใช่ไหม ติ๊กตอบว่ามีหนึ่งน่ะประยุทธ์วันอาทิตย์ที่11มีนาคม ลุงป้อม11วันเสาร์อนุทินชาญวีรกูล13กันยายนวันพุธ พิธีกรถามว่า3คนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะ เราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี พิธีกรถามว่าก็ดีหมดเลยใช่ไหม3คนนี้ติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกน่ะดีหมด พิธีกรถามว่า พอดูออกแล้วกัน1กับ3น่ะก็คือเสียหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะคำทำนายจากภิกษุณีปายหรือหมอปลายแพรกระซิบทำนายขนลุกภัยพิบัติเรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่ๆโตๆที่ทำให้โลกมนุษย์ต้องจารึกไว้จะมีเกิดขึ้นในยุคนี้ที่พวกเราต้องเห็นไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่า ขณะที่โลกมนุษย์ต้องจารึกแบบมีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มีแต่มีเหตุที่ต้องจารึกว่าภูเขาไฟระเบิดที่นี่ที่นี่น้ำทะลักรุนแรงมีแผ่นดินทรุดขนาดหนัก มีบ้านเราหรือเปล่า หมอปลายกล่าวว่าบ้านเราน่าจะโดนปลายแถวเพราะว่าท่านโยมเคยพูดถึงเรื่องของควันที่จะทำให้เดินทางลำบากมีการยกเลิกไฟล์เที่ยวบินไปแล้ว 4,000 ถึง 5,000 ไฟล์ก็เกิดขึ้นมาเหมือนกัน ก็ภูเขาไฟระเบิดเขม่าไปครึ่งซีกโลกเลย บินไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหมภิกษุณีปายกล่าวว่ามันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องของคนวงการบันเทิง ภิกษุณีปายกล่าวว่า ปีนี้คนจะแต่งงานเยอะ ข่าวดีเยอะ คนปกติ อาจจะอิจฉาดารากันเยอะ แต่อีกมุมหนึ่งน่ะก็ต้องมองมุมกลับ มันไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่าง จริงๆเตือนในเรื่องของวงการบันเทิง ต้องเตือนในเรื่องของเด็กสมัยใหม่ด้วย อาชีพอื่นยังมีอีกเยอะ อย่าเป็นแต่ดารานักร้อง นักแสดง ยูทูบเบอร์ จะขาดประชากรในการทำมาหากิน บางครั้งถ้าไม่ดังขึ้นมา มันเครียด ดวงพิธาลุ้นนายก ทั้งนี้สำหรับทางโหราศาสตร์เมื่อเร็วๆนี้ ก็มีสวบางคนคือ โหรวันชัยสอนสิริ โพสต์เฟซบุ๊กทำนายทายทัก ตามหลักโหรดวงดาว หลักใจใจความบางช่วงบางตอนมีว่า เคยเขียนไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน 2566 ว่าดาวพฤหัสย้าย ราหูจะเคลื่อนออกจากดวงเมือง วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ช่วงเปลี่ยนผ่านจะอิรุงตุงนางอย่างที่เห็น และจะโล่งโปร่งสดใสหลัง 17 ตุลาคม ที่จริงนั้นอาจจะไม่ใช่ ที่เห็นอาจจะไม่เป็น เป็นเรื่องของอนิจจังทางการเมือง ทั้งนี้จากคำทำนายข้างต้นก็ชวนคิดว่าจะยังไงกันแน่ อย่างไรก็ตามไม่ว่าที่สุดท้ายแล้วการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะเป็นอย่างไร นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใคร หากโฟกัสในทางโหราศาสตร์กับตัวบุคคลคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ย่อมจะมีนักโหราศาสตร์ นักวิเคราะห์ดวงชะตาพิธา แน่ๆ และในบรรดาผู้ที่ได้วิเคราะห์ดวงชะตาที่ประกาศตัวจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ก็รวมถึงอาจารย์มาศ เฮหาสธรรม ที่วิเคราะห์และโพสต์ไว้ใน Facebook เช่นกัน โดยสังเขปจากการโพสต์ของอาจารย์มาศบอกว่า พิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ 5 กันยายน 2523 ตามวิชาดวงจีน เป็นคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสง เหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่างประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ บุคลิกน่าจดจำ หรูหรา และมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจ มีคุณธรรม เกลียดความชั่วร้าย มีไหวพริบสติปัญญาดี พูดจาฉะฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อหัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเน ผลที่ตามมาศึกษาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม นี่เป็นส่วนถัดมาจากโพสต์ ระบุดวงคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสงที่ชื่อพิธาคนนี้ และรวมถึง ในดวงที่มีธาตุทองเยอะมากถึง4ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งถึง3ตัว ทำให้บุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความเป็นอยุติธรรม เป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุ ให้คุณเป็นธาตุไม้และน้ำ เป็นดวงที่มีบุคลิกคือ รวดเร็ว แข็งแกร่ง ชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ปัจจุบันถนนชีวิต 10 ปีของคุณพิธาเดินธาตุดิน แสดงถึงภาระการกดดัน งานหนัก ปัญหาเอกสาร สัญญา ขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ ทางอาจารย์มาศได้โพสต์ไว้ แต่ก็ระบุถึงเกณฑ์ดวงด้วยว่ามาพร้อมกับชวดธาตุน้ำ คือคำพูดดีการแสดงออกดี มีความก้าวหน้า เข้ามาภาคีพิเศษกับวอกในดวง และเดือนที่เลือกตั้งเป็นมะโรง ก่อเกิดเป็นซุปเปอร์น้ำ ซึ่งเป็นธาตุที่ให้คุณกับดวงอย่างยิ่งยวด จึงได้รับการสนับสนุนจากมหาชน